อาชีพทุกอาชีพครับ ขอให้ขยันแล้วก็อดทน มักจะประสบความสำเร็จอยู่เสมอครับ
เวลาเราพูดถึงอาชีพ หลายคนมักจะนึกถึงอาชีพยอดฮิตอย่างหมอ วิศวกร หรือนักธุรกิจ แต่จริงๆ แล้วยังมีอีกหลากหลายอาชีพที่ทุกคนไม่ค่อยพูดถึง ทั้งๆที่จริงๆ แล้วมันมีความสำคัญมากๆ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาได้รู้จักกับอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆ อย่างอาชีพช่างนั่นเองนะครับ
จ๊อบแคส งานสำคัญที่คนไม่ทันสังเกต
ชื่อนพวินอุตมะนะครับ อาชีพก็เป็นช่าง น่าจะประมาณสิบ สิบสี่ สิบห้าปี แรงบันดาลใจเหรอ แรงบันดาลใจ ตอนแรกไม่น่าจะมีนะ แต่เป็นการพลิกแพลงเพื่อการอยู่รอด เพราะว่าแรงบันดาลใจของเราอ่ะ เราก็อยากได้งานที่ดีๆเนาะ การเป็นช่างมันก็เหนื่อย แต่ถามว่ารายได้ที่ตอบแทนมามันโอเคไหมก็โอเคนะ ก็เหตุผลหลักๆน่าจะเป็นรายได้มั้ง แล้วก็เป็นงานที่ถ้าไม่ ขี้เกียจ มีตังค์ทุกคน ก็ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ มันก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง มันก็ไม่สำคัญนะเราก็ซ่อมไปวันๆเฉยๆมุมมองคนอื่นมันก็แล้วแต่มุมมองอะถ้าเป็นลูกค้าอย่างนี้เขาก็ จะมองว่าก็ก็เราทำได้หมดอ่ะ เราเป็นช่างเราก็ทำได้ลูกค้าก็เอามาซ่อมก็มีแค่นั้นนะไม่มีอะไร เอ่อรูปลักษณ์มั้ง มันอาจจะดูไม่ดี มันไม่สง่า มันไม่สวยงามแล้วมันเปื้อน ภูมิใจเหรอมันก็ภูมิใจทุกวันอ่ะ ก็เป็นอาชีพของเราเนาะจะไม่ภูมิใจได้ไง คนขายเอ่อพวงมาลัยข้างถนน เขาก็ภูมิใจของเขา อาชีพใครอาชีพมันเขาก็ภูมิใจของคนนั้นครับ ก็ดีครับเป็นอาชีพที่เราทำ ยากขึ้นครับระบบอิเล็กทรอนิกส์มันเยอะ การเรียนรู้ อย่างไม่มีสิ้นสุด เรื่องประหยัดประหยัดอยู่แล้วครับเรื่องเป็นมิตรนี่ไม่แน่ใจครับ ก็มีตลอดครับ ลูกค้าก็จะเป็นพวกเอ่อบางคนก็สิบปียี่สิบปีก็มาหาเราเหมือนเดิม หรือบางคนก็มันจะเป็นแบบนี้ครับลูกค้าคือเรามาเจอช่างอย่างเราปุ๊บ เดี๋ยว ลูกค้าก็ไปหาช่างอื่นพอหาช่างอื่นปุ๊บแล้วเขาก็เวียนมาหาเราเหมือนเดิม ลูกค้าจะเป็นแบบนี้ซะมากกว่า แล้วก็จะมีลูกค้าประจำอยู่ประจำคือเป็นพวกหอพวกอะไรพวกนี้ ที่เป็นลูกค้าประจำกันจริงๆส่งสิครับ ขยะเต็มบ้านเต็มเมืองเลยครับ แล้วเงินจะเอาที่ไหนไปซื้อของใหม่ตลอดเนาะ แล้วคนไม่มีตังค์เอาหาเช้ากินค่ำอย่างงี้ เอ่อวันหนึ่งได้วันละสามร้อยกว่าบาท สมมติเครื่องซักผ้าเขาพังอย่างเงี้ย เขาจะเอาเงินที่ไหนอะครับไปซื้อใหม่เขาต้องมาซ่อมซ่อมก็ไม่กี่ร้อยกับซื้อหลักพันหลักหมื่น ปัญหาที่ได้พบเจอบ่อยที่สุด เรื่องอะไรมั้งครับพวกรุ่นใหม่ๆ มันจะสั่งอะไรยาก ความเข้าใจเหรอไม่ต้องก็ได้ครับ เพราะอาชีพพวกนี้ มันก็มีความภูมิใจของมันอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องว่าไม่ต้องให้ใครมาเข้าใจ มันก็ดีของมันอยู่แล้ว <laughs> เอ่อจะเป็นพวกเอ่อ service มากกว่าแล้วก็เป็นพวกอะไหล่ จะลงของให้เยอะกว่าเดิม เพราะตอนนี้มันยังขาดอยู่นิดๆหน่อยๆพวกอะไหล่ ที่เราต้องใช้เพราะว่าเอ่อสิ่งสำคัญในการซ่อมคือ อะไหล่ เพราะถ้าไม่มีอะไหล่เราก็ซ่อมไม่ได้ แล้วก็พัฒนาบุคลากรอย่างพวกลูกน้องพวกเนี้ย เอ่อเด็กยุคใหม่จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยชอบงานแบบนี้ ชอบงานพวกเอ่ออยู่ในห้องแอร์นั่งมากกว่า แต่ว่าจริงๆแล้วงานพวกเนี้ยมันเป็นงานที่ได้เงินดีถ้าไม่ขี้เกียจ แล้วก็เป็นงานที่มีงานทำตลอด ขยันอย่างเดียว ขยันแล้วซื่อสัตย์ อาชีพนี้จะอยู่รอด ก็ไม่มีอะไรครับก็ อาชีพทุกอาชีพครับขอให้ขยันแล้วก็อดทนมักจะประสบความสำเร็จอยู่เสมอครับ
ผมช่างเอฟครับ เปิดร้านอยู่ที่มมสนี่ครับก็ปีหกศูนย์เข้ามาปีหกสองครับ ก็ชื่อร้านมีมากการช่างครับ เพราะว่ามันเป็นงานที่อิสระและทำให้มีรายได้ที่ดี คือลูกค้าเข้ามาเรามีการแนะนำว่าน้ำมันเครื่องพวกนี้ถึงเวลาก็ต้องถ่ายถ่ายตามระยะเวลาของมันบอกลูกค้าถ้าไม่ถ่ายตรงเวลามันมันจะเกิดปัญหาเครื่องยนต์ เขาส่วนมากเขาอยากจะเรียนรู้เองบางทีเขาอาจคิดว่าการที่เอามาซ่อมที่ร้านเกิดปัญหาหรืออาจจะซ่อมแพงหรือช่างอาจจะเขาแพงอย่างนี้แต่ส่วนใหญ่จริงๆถ้าลูกค้าไปทำเองถ้าเกิดปัญหาเข้ามาก็ต้องกลับมาหาช่างที่เดิม มันจะมีปัญหาคือถ้าช่างแบบคนเก่าๆเขามีประสบการณ์แล้วเขาจะอาจจะเรียนรู้เยอะๆกว่ากับช่างสมัยใหม่ส่วนมากเขาจะมีระบบพวกคอมพิวเตอร์เขามีทุนมีกำลังซื้อเออแต่ช่างรุ่นเก่าๆเขาก็จึงใช้แบบประสบการณ์ การเรียนรู้ครับการพัฒนาแล้วก็ประสบการณ์ เรียนจบปวชครับปวชช่างยนต์ครับเทคนิคการช่างครับ ช่วยมีอาชีพช่างที่เขาเรียนจบมาก็เขาไม่ประกอบอาชีพการเลี้ยงครอบครัว ถ้าไม่มีช่างช่างซ่อมบำรุง หรือช่างที่เขามีความรู้การซ่อมรถอยู่แล้วเขาก็ต้องเอาไปพึ่งพาข้างนอกนอกประเทศเรานี่เอารถไปซ่อมประมาณนี้ครับ ไม่ยากนะครับทุกวันนี้มันทางทาง YouTube ก็มีเปิดการเรียนรู้ให้เยอะกว่าสมัยก่อนสมัยก่อนมันยังไม่มีแบบนี้เวลาเรียนอะไรก็ต้องเข้าไปเรียนที่โรงเรียนไปฝึกฝนที่โรงเรียน อาชีพช่างซ่อมเนี่ยเป็นอาชีพที่ดีและอิสระแล้วก็หาเลี้ยงครอบครัวได้ไม่แพ้กับอาชีพอื่น อยากจะบอกว่าการที่เราเป็นช่างการที่ซ่อมรถหรืออาชีพของช่างมันมันก็มีคุณค่าของตัวตัวมันเองแล้วคนเขาจะว่าดูถูกว่าช่างไม่ดีอย่างนั้นงี้ช่างทุกคนเขาก็มีจรรยาบรรณของช่างอยู่ไม่ต้องเหมารวมกันไปว่าอาชีพทุกคนก็เป็นอาชีพที่ดีทำประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัว เออก็ผมมีแค่นี้ครับ ครับผม
จากที่เราได้เล่ามาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าอาชีพช่างถึงแม้จะไม่ใช่อาชีพที่หรูหราหรือถูกยกย่องในสังคมเท่าอาชีพอื่นๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ช่างคือคนที่อยู่เบื้องหลังความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นช่างไฟฟ้าที่ทำให้บ้านสว่าง ช่างซ่อมที่ทำให้รถเราขับขี่ได้อย่างปลอดภัย หรือแม้แต่ช่างไม้ ช่างเหล็กที่ทำให้เรามีสิ่งปลูกสร้างหรือบ้านที่อยู่อาศัย ลองนึกดูสิครับ ถ้าวันหนึ่งไม่มีช่างเหล่านี้ ชีวิตประจำวันของเราจะวุ่นวายแค่ไหน หลอดไฟก็เสียไม่มีใครซ่อม รถพังกลางทางก็ไม่มีใครช่วยเลย หรือแม้กระทั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าที่พังก็จะกลายเป็นของไร้ค่าทันที อาชีพช่างจึงเป็นเสมือนเฟืองเล็กๆ ที่คอยขับเคลื่อนสังคมให้เดินไปข้างหน้า ท้ายนี้นะครับ สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ ไม่ว่าอาชีพจะเล็กหรือใหญ่ จะมีคนพูดถึงมากหรือน้อย ทุกอาชีพต่างก็มีคุณค่าและความสำคัญในตัวของมันเอง โดยเฉพาะอาชีพช่างที่เป็นทั้งผู้แก้ปัญหา และผู้สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตประจำวันของเราสำหรับวันนี้บทสัมภาษณ์ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ